ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายเลยหลวงผมวันนี้เจอผมหาทีวีก็ติด ซ้ำ
ตาม ฮัลโหล
โอ้ย เอาไว้
อ้าวไกด์ไม่พูด
เฮ้ยเดี๋ยวกูโดดไปโดดมาอย่างเงี้ย
ซ้ำ
ไกด์เร็วๆเพื่อนเราจะเปิดคลิปกันแล้ว
อ่า
โอเค
ซ้ำ
สวัสดีครับอ้าว
ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายเลหลุดครับผมวันนี้เจอผม TIMETV49 นะครับผมวันนี้มาอยู่กับแมป ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายเลยหนูครับผมวันนี้มาเจอกับผม TIMETV49 นะครับผมวันนี้เรามาอยู่แมป ก็ต้องขอกราบสวัสดีอะไรวะ เอาเลย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ Test one two three four five six seven eight nine ten.
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built an empire.